ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน สวัสดีค่ะ ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน โดยสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดทำขึ้นเพื่อเป็นคลังความรู้สารสนเทศ เป็นการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อการเข้าถึงสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกกลุ่ม สนับสนุนการสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน แบ่งเป็น 4 หมวดหมู่ได้แก่ 1. หมวดศิลปวัฒนธรรมประเพณี 2. หมวดสุขภาพและสมุนไพร 3. หมวดการท่องเที่ยว 4. หมวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในช่วงนี้ขอนำเสนอในหมวดสุขภาพและสมุนไพรค่ะ ห้องสมุดเสียงเพื่อทุกคน หมวดสุขภาพและสมุนไพร EP1 เรื่อง สมุนไพรไทยหลากสรรพคุณที่ใครๆก็รู้จัก20 สมุนไพรไทยหลากสรรพคุณ สมุนไพรไทย สมุนไพรประจำบ้าน ที่คนไทยรู้จักกันดีสามารถปลูกเองได้ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาที่แตกต่างกันไป แล้วคนไทยรู้หรือยังว่าสมุนไพรไทยมีสรรพคุณอะไรบ้าง เมื่อมีอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง เจ็บคอไอ น้ำร้อนลวก มดกัด ยุงกัด ท้องเสีย ท้องอืด และอื่นๆ หลายคนมักจะเลือกใช้ยาแผนปัจจุบันนะคะ โดยคิดว่าเป็นวิธีที่รวดเร็วทันใจ หรือจะลองชะเง้อชะแง้มองดูรอบๆบ้าน ว่ามีพืชสมุนไพรไทยอะไรที่ปลูกอยู่หรือเปล่า เพราะสมุนไพรสามารถนำมาใช้รักษาอาการเหล่านี้ได้ผลชะงักนัก แถมบางชนิดยังสามารถบรรเทาอาการโรคยอดฮิตได้อีกด้วยนะคะ วันนี้ทางรายการขอนำข้อมูลสมุนไพรไทย 20 ชนิดที่คนไทยรู้จักกันดีมาบอกถึงสรรพคุณให้ได้ทราบกันนะคะ โดยในช่วงนี้จะขอนำเสนอสมุนไพรไทย 10 ชนิดให้ได้ทราบกันก่อนดังนี้ค่ะสมุนไพรไทยอย่างแรกนะคะ ว่านหางจระเข้ สมุนไพรไทยว่านหางจระเข้เป็นไม้ล้มลุกใบใหญ่หนาที่ทุกคนรู้จักกันดี แม้ถิ่นกำเนิดจะอยู่ไกลถึงฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในประเทศไทยก็มีการปลูกว่านหางจระเข้อย่างแพร่หลาย ซึ่งในตำรับยาไทยก็ใช้ว่านหางจระเข้บำบัดอาการต่างๆได้มากมาย จนเป็นที่รู้จักว่าเป็นพืชอัศจรรย์ที่มีสรรพคุณสารพัดประโยชน์ โดยวุ้นในใบสดสามารถนำมาบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ แต่สรรพคุณเด่นๆที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือนำมาพอกแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ แก้ปวดแสบปวดร้อน แผลเรื้อรัง รักษาผิวที่ถูกแดดเผา แผลในกระเพาะอาหาร และช่วยถอนพิษได้ เพราะว่านหางจระเข้มีสรรพคุณช่วยสมานแผล แต่มีข้อแนะนำว่าก่อนใช้ควรทดสอบดูก่อนว่าแพ้หรือไม่ โดยเอาวุ้นทาบริเวณท้องแขนด้านใน ถ้าผิวไม่คันหรือแดงก็ใช้ได้ นอกจากส่วนวุ้นในใบสดแล้ว ส่วนยางในใบก็สามารถนำมาทำเป็นยาระบายได้ และส่วนเหง้าก็นำไปต้มน้ำรับประทาน แก้โรคหนองในได้ 2. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันพืชสมุนไพรเรียกกันทั่วไปว่าขมิ้น เป็นไม้ล้มลุกมีสีเหลืองอมส้ม มีเหง้าอยู่ใต้ดิน มีกลิ่นหอม คนนิยมนำเหง้าทั้งสดและแห้งมาใช้รักษาอาการเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร รวมทั้งแก้ท้องอืดท้องร่วงจุกเสียดแน่นท้อง และสามารถนำขมิ้นชันมาทาภายนอกเพื่อใช้รักษาแผลเรื้อรัง แผลสด โรคผิวหนังผุพอง รักษาชันตุ นอกจากนั้นขมิ้นชันยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และสารต้านอนุมูลอิสระ คูเคอร์มิน ที่ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งตับ อีกทั้งยังสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนัง หรือใครที่มีแผลอักเสบขมิ้นชัน มีสรรพคุณช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น เพราะมีฤทธิ์ลดการอักเสบ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดหนอง และหากรับประทานขมิ้นชันทุกวันตามเวลาจะช่วยให้ความจำดีขึ้น ไม่อ่อนเพลียยามตื่นนอนและช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น 3. ทองพันชั่ง เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าไม่ต่างจากชื่อทองพันชั่ง หลายพื้นที่อาจเรียกว่าทองคันชั่งหรือหญ้ามันไก่ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ออกดอกสีขาว ส่วนที่ใช้ทำยาคือใบและราก ที่หากนำปริมาณ1กำมือ มาต้มรับประทานเช้าเย็น จะช่วยดับพิษไข้ รักษาโรคผิวหนัง ริดสีดวงทวารหนัก แก้ไอเป็นเลือด ฆ่าพยาธิ นอกจากนั้นยังสามารถนำใบและรากมาตำละเอียด เพื่อรักษาโรคกลากเกลื้อน นอกจากสรรพคุณข้างต้นแล้วมีการศึกษาวิจัย เพิ่มเติมพบว่าทองพันชั่งมีฤทธิ์ยับยั้งมะเร็ง เยื่อบุช่องปาก มะเร็งเต้านม และมะเร็งมดลูกได้ รวมทั้งช่วยขับปัสสาวะ ลดความดันโลหิตสูง แก้ผมร่วง รักษาโรคนิ่ว เป็นต้น แต่ข้อระวังก็คือผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง โรคหัวใจ โรคหืด โรคความดันโลหิตต่ำ โรคมะเร็งในเม็ดเลือด ไม่ควรรับประทานค่ะ 4. กะเพรา สมุนไพรไทยกระเพราเป็นผักที่คนไทยนิยมสั่งมารับประทานเวลาที่นึกไม่ออก แต่ก็มีน้อยคนที่จะรู้ว่ากะเพรามีสรรพคุณอะไรบ้าง ที่เห็นชัดๆเลยก็คือใบกะเพรามีฤทธิ์ขับลม ช่วยลดจุกเสียดแน่นท้อง แก้ปวดท้องอุจจาระ ส่วนน้ำสกัดทั้งต้นสามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหาร สำหรับเมล็ดกะเพราก็สามารถพอกตาให้ผงหรือฝุ่นที่เข้าตาหลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย นอกจากนั้นแล้ว รากกะเพราแห้งๆยังนำมาชงกับน้ำร้อนดื่ม แก้โรคธาตุพิการได้ และสรรพคุณเด็ดของกะเพราอีกประการก็คือช่วยขับไขมันและน้ำตาล เคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมอาหารตามสั่งต้องมีเมนูผัดกะเพราเนื้อ กะเพราไก่ กะเพราหมู นั่นก็เพราะนอกจากกะเพราจะช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้แล้วยังมีฤทธิ์ขับไขมันและน้ำตาลส่วนเกินออกจากร่างกาย อีกทั้งกะเพราช่วยขับน้ำดีในตับออกมา ให้ช่วยย่อยไขมันได้ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นหากบอกว่ารับประทานกะเพราแล้วจะช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดอุดตัน โรคหัวใจก็คงไม่ผิดนักค่ะ 5. กระชายดำ กระชายดำเป็นสมุนไพรแสนมหัศจรรย์ของท่านชายนะคะ เพราะสรรพคุณของกระชายดำได้รับการกล่าวขานกันมากก็คือสรรพคุณเพิ่มพลังทางเพศ หรือแก้โรคกามตายด้าน เนื่องจากฤทธิ์ของกระชายดำจะไปบำรุงกำลังเพิ่มฮอร์โมนให้หนุ่มๆทำให้สมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้น แต่ใช่ว่ากระชายดำจะมีประโยชน์แค่เรื่องเพิ่มพลังทางเพศเท่านั้นนะคะ กระชายดำยังมีสรรพคุณมากมายทั้งบำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง เป็นยาเจริญอาหาร และบำรุงธาตุ แก้หัวใจสั่นหวิว แก้ลมวิงเวียนแน่นหน้าอก แผลในปาก ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนดีขึ้น ผิวพรรณผ่องใส ขับปัสสาวะ แก้โรคกระเพาะ และอื่นๆนะคะ และด้วยสรรพคุณอันมหัศจรรย์มากมายขนาดนี้กระชายดำเลยถูกขนานนามว่าเป็นโสมไทย ซึ่งนิยมปลูกมากจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดไปเลยทีเดียว 6. ว่านชักมดลูกเป็นสมุนไพรไทยสำหรับสาวๆนะคะ แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเหมาะกับคุณสุภาพสตรีเป็นที่สุด เพราะเหง้าของว่านชักมดลูกมีสรรพคุณช่วยขับประจำเดือนในสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ส่วนผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตร ว่านชักมดลูกจะช่วยบีบมดลูกให้เข้าอู่เร็วขึ้น ขับน้ำคาวปลา และรักษาโรคมดลูกพิการปวดบวมได้ นอกจากนั้นว่านหางจระเข้ยังแก้ริดสีดวงทวาร แก้ไส้เลื่อน แก้โรคลม รักษาอาการอาหารไม่ย่อย ขณะที่รากของว่านชักมดลูกสามารถใช้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกต่างหากค่ะ 7 กระเจี๊ยบแดง สมุนไพรไทยกระเจี๊ยบแดง หลายคนนำใบและยอดของกระเจี๊ยบแดงไปใส่ในแกง ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มรสเปรี้ยวในอาหารแล้ว ใบกระเจี๊ยบแดงยังแก้โรคพยาธิตัวจี๊ด แก้ไอละลายเสมหะ ส่วนดอกใช้แก้โรคนิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ขัดเบา ละลายไขมันในเส้นเลือด แต่ส่วนที่มีสรรพคุณมากเป็นพิเศษก็คือ ส่วนกลีบเลี้ยงของดอก หรือกลีบที่เหลืออยู่ที่ผล สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ลดน้ำหนัก ลดความดันโลหิต นำไปทำเป็นกระเจี๊ยบดื่มช่วยให้ร่างกายสดชื่น ช่วยลดความเหนียวข้นของเลือด ขับปัสสาวะ ป้องกันต่อมลูกหมากโต ให้คุณผู้ชายได้ด้วย และมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าหากรับประทานกระเจี๊ยบแดงต่อเนื่อง 1 เดือน จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ระดับไขมันในเลือด ทั้งคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ไขมันเลว LDL ลดลง และยังเพิ่มไขมันชนิดดี HDL ได้ด้วยค่ะ 8 มะขามป้อม มะขามป้อมสมุนไพรไทยเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลาง ที่จัดเป็นยาอายุวัฒนะเพราะมีสรรพคุณเพียบในแทบทุกส่วนของต้น แต่ที่รู้จักกันดีก็คือผลของมะขามป้อมจะมีรสเปรี้ยวมาก แต่ก็ชุ่มคอและให้วิตามินซีสูงมากเช่นกัน ดังนั้นจึงมีคนนำผลมะขามป้อมสดมาใช้เป็นยาแก้หวัด แก้ไอละลายเสมหะ รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน นอกจากนั้นแล้ว ส่วนรากยังแก้พิษตะขาบกัด แก้ร้อนใน ลดความดันโลหิต แก้โรคเรื้อน ส่วนเปลือก แก้โรคบิด แก้ฟกช้ำ ส่วนปมก้านใช้เป็นน้ำยาบ้วนปาก แก้ปวดฟัน ผลแห้งใช้รักษาอาการท้องเสียหนองใน เยื่อบุตาอักเสบ แก้ตกเลือด และส่วนเมล็ดก็สามารถนำไปเผาไฟผสมกับน้ำมันพืช ทาแก้คัน แก้หืด หรือจะตำเมล็ดให้เป็นผง ชงกับน้ำร้อน ดื่มแก้โรคเบาหวาน หอบหืด หลอดลมอักเสบก็ได้ค่ะ 9 ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจร คุณประโยชน์ของพืชสมุนไพรไทย ฟ้าทลายโจร เป็นไม้ล้มลุกสูงประมาณ 30-70 เซนติเมตร ทุกส่วนมีรสขม สรรพคุณเด่นที่ทุกคนรู้จักก็คือ ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้หวัดใหญ่ แก้ร้อนใน เพราะมีฤทธิ์ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย หากรับประทานบ่อยๆ จะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นหวัดง่าย นอกจากเรื่องหวัดแล้ว ฟ้าทลายโจรยังระงับอาการอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ ขับเสมหะ รักษาอาการท้องเสีย ลำไส้อักเสบ รักษาโรคตับ เบาหวาน โรคงูสวัด ริดสีดวงทวาร และรสขมของฟ้าทลายโจรยังช่วยให้เจริญอาหารขึ้น ข้อควรระวังคือคนที่มีอาการเจ็บคอ เนื่องจากการติดเชื้อ สเตรปโตคอคัส กรุ๊ป A ผู้ที่เป็นโรคหัวใจรูมาติก มีอาการเจ็บคอ เนื่องจากมีการติดเชื้อแบคทีเรีย เป็นความดันต่ำและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานฟ้าทลายโจร และหากใครทานแล้วเกิดปวดท้องปวดเอว วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น ควรหยุดใช้ฟ้าทลายโจร นอกจากนั้นแล้ว ยังไม่ควรรับประทานต่อเนื่องนานเกินไป เพราะอาจทำให้แขนขามีอาการชาหรืออ่อนแรงได้ สมุนไพรอย่างที่ 10 ย่านาง ใบย่านางสมุนไพรไทย ย่านางเป็นสมุนไพรรสจืด เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ดับพิษร้อน คนจึงนำใบย่านางไปคั้นเป็นน้ำคลอโรฟิล เพื่อเพิ่มความสดชื่น ปรับอุณหภูมิในร่างกาย และยังนำใบย่านางไปช่วยดับพิษไข้ ดับพิษของอาหาร แก้อาการผิดสำแดง แก้พิษเมา แก้เลือดตก แก้กำเดา ลดความร้อนได้ด้วย นอกจากใบแล้วส่วนอื่นๆของย่านางก็มีประโยชน์เช่นกัน เช่น รากที่ใช้แก้ไข้พิษ ไข้หัด ไข้ฝีดาษ ไข้กาฬ ไข้ทับฤดู เถาย่านางใช้แก้ไข้ ลดความร้อนในร่างกาย ขณะที่ข้อมูลทางเภสัชวิทยาระบุว่า ย่านางยังช่วยต้านมาลาเรีย ยับยั้งการหดเกร็งของลำไส้ ต้านฮิสตามีน ส่วนข้อมูลทางโภชนาการระบุว่า ย่านางมีเบต้าแคโรทีนในปริมาณสูง ซึ่งจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย แถมยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร แคลเซียม เหล็ก ฟอสฟอรัส ย่านางจึงเป็นหนึ่งในจำนวนผักพื้นบ้านที่นักวิจัยแนะนำให้นำมาใช้ในรูปแบบอาหารเพื่อรักษาโรคมะเร็งค่ะ